วันนี้นางสุภาพ คำแหล้ภรรยาของนายเด่นและตัวแทนเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคอีสานเดินทางเข้าพบผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะเพื่อขอให้เร่งทำหนังสือขอความร่วมมือลงพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่ได้นำเถ้ากระดูกบางส่วนส่งมอบให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไปติดตามกับนักข่าวพลเมืองเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคอีสานค่ะ
หลังจากทีมค้นหาของสมาชิกเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคอีสานพบกองขี้เถ้ากระดูกและร่องรอยการเผาไหม้ผิดสังเกต หลังหน่วยพิทักษ์ป่าหนองไรไก่และบริเวณลุ่มน้ำพรมเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าอาจเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงไปสู่การหายตัวไปของนายเด่น คำแหล้ ในวันที่ 11 พฤษภาคมนางสุภาพ คำแหล้ภรรยาของนายเด่นพร้อมตัวแทนเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคอีสาน จึงได้เดินทางนำเถ้ากระดูกไปมอบให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมตรวจสอบซึ่งในขั้นตอนดังกล่าวนั้นต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ประสานความร่วมมือตามขั้นตอน ประมาณ 8 นาฬิกาของวันที่ 12 พฤษภาคมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งไปยังนางสุภาพ คำแหล้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบ ชาวบ้านรอที่หมู่บ้านโคกยาวแต่กลับไม่พบเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดกระทั่งเวลา 14 นาฬิกาชาวบ้านจึงเดินทางไปยังจุดพบเถ้ากระดูก เมื่อไปพบบริเวณดังกล่าวพบว่ามีเจ้าหน้าที่สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ตำรวจจังหวัดชัยภูมิลงพื้นที่เก็บข้อมูลอยู่ก่อนแล้ว ในวันที่ 16 พฤษภาคมซึ่งรวม 1 เดือนการหายตัวไป ภรรยาของนายเด่นและตัวแทนชาวบ้านเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรห้วยยางเพื่อขอให้เร่งดำเนินการส่งหนังสือขอความร่วมมือไปทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบ และนี่คือบทสนทนาระหว่างตัวแทนชาวบ้านกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยยางจังหวัดชัยภูมิ
ก่อนถึงวันที่ 19 แต่ว่า
ท่านคะ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่หายไปเกือบ1 เดือนแล้วนะคะ เราจะต้องรอคือพวกหนูรอมาตั้งแต่วันที่
คืออย่างนี้นะครับเราพูดตรงๆนะอย่าโกรธผมนะถ้าเราตรวจชิ้นส่วนนะเราจะมองถ้ามองว่าเป็นร่องรอยของแกนะถึงเสียชีวิตตรงนั้นถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมันใช่
6 แล้ว
มันก็ได้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นแหละแต่ว่าในลักษณะว่าเราก็ติดตามอยู่ขั้นตอนที่ส่งไปก็ส่งแต่เรื่องหนังสือเนี่ย ก็จะให้พนักงานสอบสวนเขาทำหนังสือให้วันนี้ ส่วนว่าทาง สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะลงมาได้เมื่อไหร่เนี่ย
ก็นั้นให้เขาเป็นคนตัดสินใจ
มันก็เป็นเรื่องของหน่วยงานนิติวิทยาศาสตร์เขา
ค่ะ
งั้นร้อยเวรเดี๋ยวทำหนังสือวันนี้นะในนามผู้กำกับเนี่ยนะเนื่องจากว่าทางคณะเนี่ยเกิดความไม่สบายใจ ก็ขอให้ นิติวิทยาศาสตร์ลงมาทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นะ ถึงผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาให้ผู้กำกับลงนามวันนี้เลยแล้วก็ส่งวันนี้ หรือมีใครจะถือขึ้นไปไหม
คง
อยากไปไว
ส่งแฟกซ์ไปก่อนก็ได้นะคะ
ก็ตามระเบียบราชการก็คงจะต้องส่งไปตามระเบียบนั่นแหละ
ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคอีสาน
คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าการค้นหานายเด่น คำแหล้ได้ที่เว็บไซต์สำนักข่าวปฏิรูปที่ดินภาคอีสานค่ะ ส่วนท่านใดต้องการสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวกับนักข่าวพลเมืองแบ่งปันมาได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ